เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ รักแท้ ข้อพระคำหลัก 1 ยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 20 20 ถ้าใครกล่าวว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ อ่านพระคัมภีร์ ยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 15 ถึง 16 15 ถ้าพี่น้องชายหญิงคนไหนขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหารประจำวัน 16 แล้วมีใครในพวกท่านกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า ขอให้กลับไปอย่างเป็นสุข ให้อบอุ่น และอิ่มหนำสำราญเถิด แต่ไม่ได้ให้สิ่งจำเป็นฝ่ายกายแก่พวกเขา จะมีประโยชน์อะไร เนื้อหา เมื่อมีคนถามพระเยซูว่าพระบัญญัติข้อใดสำคัญที่สุด มัทธิว บทที่ 22 ข้อที่ 37 ถึง 40 37 พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน 38 นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก 39 ข้อที่ 2 ก็เหมือนกัน คือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง 40 ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ ความรักที่แท้จริงอยู่ใน DNA ของลูกแท้ของพระเจ้าทุกคน ทุกคนที่อ้างว่าเป็นคริสเตียนแต่ไม่มีความรักเป็นลักษณะนิสัยก็ไม่ใช่คริสเตียนแท้ 1 โครินธ์ บทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆ ที่เป็นภาษามนุษย์หรือทูตสวรรค์ได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง 2 แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ จะรู้ความล้ำลึกทุกอย่างและมีความรู้ทั้งสิ้น และแม้จะมีความเชื่อมากยิ่งที่จะย้ายภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย หากมีความรักที่แท้จริง แสดงว่านั่นเป็นความรักปลอม ความรักที่แท้จริงมีลักษณะเห็นนอกเห็นใจ ความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำความดีให้คนอื่นเห็นเท่านั้น แต่ทำความดีเพราะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้อื่นและต้องการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง ความรักที่แท้จริงคือการเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือและทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาของพวกเขาได้รับการแก้ไข ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ยากอบกล่าวเพื่อว่าถ้าท่านรักใครสักคนอย่างแท้จริง ท่านจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาของเขา ประเด็นไตร่ตรอง หากท่านรักพระเจ้าอย่างแท้จริง ท่านจะรักผู้คนรอบข้างของท่านด้วย